อืม ขายาวโจโดดเลยครับผม เห็ดตับเต่าเด้อเห็ดขาลายเห็ดเผิงขมขาลายครับเห็ด
อืม
จีครับเห็ดเผิงหวานกับเห็ดอันนี้ก็เกิดนำกันครับนี่
พี่น้อง
เห็ดขมพี่น้องดอกนี้ก็งามครับนี่เห็ดตุ๊ปูอยู่ครับ
เห็ดบ่ออก
จากดอก สวัสดีครับนี่สวัสดีรอบที่สองนะครับมากับ พ่อเห็ดตับเต่าครับนี่ก็มากับแม่น้องอ้อยกัน
สองต่อค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ
จะได้กะมาลุ้นกันว่าสิเต็มตาบ่ครับมื้อนี้ ตับเต่าก็ออกแน่แล้วครับแต่กับบ่ทันไงครับ เดี๋ยวนี้จงไว้บ่ได้แล้วครับ จงไว้หายครับพี่น้อง ก็ลุ้นเลยครับนี่มาเก็บนำกันเลยครับนี่
อ่า ดอกแรกแหกมานพี่น้อง
ดอกเล็กแห่งมานครับนี่
งามๆค่ะพี่น้อง อ่า นี่พี่น้อง
ดอกนี้ ตุปูแท้ ดอกงามเลยครับคุณแม่จูมแม่ สองจูมสามจูม ดอกนั้นออกปลีแท้พี่น้อง ต้นสแกหน้านะพี่น้องเนี่ย เงาสแกหน้า กับรู้กันมาเกิดน้ำต้นสแกหน้าต้นบักหัวลิงครับ นี่ครับพี่น้องดอกนี้ก็งามครับเห็ดตุปูอยู่ครับ จากดอกสามสี่ดอกแล้วครับเนี่ย จูมงามๆครับ
งามเลย
ออกฟังสาแล้วครับพี่น้อง ฟังข้อง อืมพี่น้อง
อืมพี่น้อง
บานแล้วตัวนี้เนาะ แต่ว่าท่านเถาดอกบานแน่แล้วครับ ตากแดดครับดอกเลยเป็นสีนี้ครับ ดอก สีขาวๆจังหน่อย หิมสระน้ำเลยครับพี่น้องเอ้ย เก็บดีกระตกทั้งน้ำทั้งคน <laughs> ทั้งเห็ดครับ อันนี้ตากแดดเลยครับนี่
งามค่ะพี่น้อง
ขายาวจุดเลยครับนี่
เห็ดยูคาเด้อพี่น้อง
หักใบไม้หนาหักขาเลยยาวครับนี่ นี่ครับดอกงามๆพี่น้อง กำลังแสบเลยครับนี่ดอกขนาดนี้
ออกห่างๆแล้วพี่น้อง แต่ห้อยเคลียร์
เก็บเด่นเขาครับนี่ พี่น้องอยู่ค่าครับ ดอกงามๆเลยครับนี่ อู้ขายาวโจโรดเลยครับ เกิดน้ำห้อยคุ้ยนะครับ <laughs> ห้อยคุ้ย เห็ดยูคาแล้วพี่น้องช่วงนี้ เห็ดเพิงขมครับ นี่ บานแล้วครับพี่น้องนี่ แต่ว่า ยังบ่ทันเฒ่าครับบานซื่อๆครับนี่กำลังเข้าเครื่อง อืม เกิดในก่อหญ้าเก็บยากแน่พี่น้อง อืมดอกนี่งามครับ ดอกงามๆ ดอกงามๆพี่น้อง กำลัง บานพอดีพอดีครับนี่ สองดอกครับ ดอกงาแห้งพี่น้อง จูปูอยู่ครับนี่ ดอกสามดอกเรียงกันนี่ครับนี่ บานนะครับนี่ ตรงนี้ที่ห้อนย่ำบายครับถึกแดด ปืน ปืนถ้าบ่เก็บกันเน่าแล้วนี่ครับ เนี่ยได้แล้วนี่ เกือบเทาแล้วครับนี่ บานเพอเวอร์แล้วครับ จุ่มเห็ดกับหน่วยอันนี้ก็คือกันครับ แดงๆคือกัน ปุ่มละสามละสามข้าวเดียวครับสิเต็มตาแล้วครับนี่ อู้ จุ่มงามๆอู้ ดินแข็งแล้วครับตรงนี้ห้อยค่อยครับนี่ พี่น้องให้เพิงเขาครับ
มากพี่น้อง
จุ่มงามๆครับ หน้าแหล่ก็ออกพี่น้อง
งามพี่น้อง
เห็ดขาลายขายาวโจโลดเลยครับ เดี๋ยวสารพัดเทศเลยมันนี่ นี่
งามเลยพี่น้อง
ขายาวโจโลดเลยครับเพิ่ง
ว้า
เอาเรื่องเห็ดตับเต่าเรื่องเห็ดขาลายเห็ดเผิงขมขาลายครับเห็ดแซ่บครับพี่น้อง โอ้ยน่าได้ละ สองดอก โอ้เกือบเหยียบแล้วมัน ได้ละดอกหนึ่งโอ้โห
หวานพี่น้อง
จีครับเห็ดเพิงหวานกับเห็ดอันนี้ก็เกิดน้ำกันครับนี่
ขาลายเห็ดขมก็หวานอยู่นำกันนะพี่น้อง
เห็ดขม เพิงขม กับเห็ดเพิงหวานเห็ดเพิงหวานนี่แซ่บครับยำถึงนี่หวานจ่อยๆครับ อืม พอดอกงามนี่แหละครับ เบื้องขาครับเบื้องขาเป็นคืบครับพี่น้อง ครับเพิงขาลาย นี่ครับเห็ดอิหยังแม่
เห็ดข้าพี่น้อง
เห็ดเผิงข้ามครับ
งามเลยพี่น้อง
ดอกงามครับ
แกงแซ่บพี่น้อง
อือน่าแลดอกบักใหญ่ครับ เกือบเทา
บ่ได้พี่น้อง
ก็ได้อยู่ครับนี่ นี่พี่น้องคลิปสองมานี่ โลนตาปลูครับนี่เห็ดขาลายมันนี่เห็ดร่วมครับนี่ เห็ดขาลายเห็ดเผิงโกยก็เห็ดเผิงหยังก็เห็ดเผิงข้ามครับ นี่ครับเห็ดเผิงข้ามแต่ทางอื่นอาจจะเอิ้นบ่คือกัน
ข้าว เต่า
นี่เห็ดขมเห็ดขาลายครับขามันลายๆก็เลยเห็ดเผิงขาลาย นี่เห็ดตับเต่า เห็ดนาแล
ที่หาชนิดพี่น้องเห็ดเผิ้งเขา
เห็ดร่วมครับกระตานี่รอบสองนี่ครับ กระตาเอ้ยคลิปสองนี่ครับ จะได้ก็ซ้ำนี้ก็นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้อง ขอโทษขออภัยหลายๆครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไอ้พาลุยครับนี่นี่อีกกระตาหนึ่งครับพี่น้องนี่ มาไปกันประมาณหาโลหกโลครับนี่สองตา มือนี่มันมันคือเก่าแล้วครับพี่น้อง แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่พี่น้องคลิปสองมานี่พี่น้องคลิปสองมานี่ครับวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อย หกสิบหกครับ กันนี้มาปลาเขตสุรินทร์นะครับบ้านละกาเมืองสุรินทร์นะครับ ติดสะพานติดน้ำซี่แล้วครับ กะคนกะหลายเฮ็ดกะหลายครับพี่น้องครับพ่อได้คนนะครับวันนี้ได้สองตาครับคลิปแรกวันเสาร์นะครับวันนี้คลิปตอนเที่ยงนะครับพี่น้อง